สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมากับเขาเรียกอะไรนะกิจกรรมใหม่นะจะมีตัวละครใหม่มาให้แลกก็คือจะเป็นอาบิราม่านะกิจกรรมมันก็ไม่ใช่กิจกรรมใหม่หรอกก็คือมีตัวใหม่มาให้แลกแค่นั้นแหละส่วนกิจกรรมมันตอนนี้มันจะมีแค่ตี arena 10 ครั้ง อันนี้นี่ตี arena 10 ครั้งเราก็จะได้เหรียญแรกแล้วก็เติมรายวันเราก็จะได้เหรียญแรก ผมว่าเอาตอนจริงอ่ะตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยกิจกรรมตอนช่วงอย่างเงี้ยมันเติมมันค่อนข้างคุ้มมันได้หลายต่อต่อแรกเลยก็คือรายเดือนกับรายไอ้2 เดือนเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นอันนี้ เราก็มาดูรางวัลได้มันจะได้เป็นอันนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเติมอันนี้นี่ ตอนนี้เกียรละ1เดี๋ยวนะอันนั้น1ละ2 3 4อันนี้อีก1เป็น5แล้วก็อันนี้อีก1เป็น6มันได้ประมาณ6อันน่ะ ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มกับการเติมช่วงนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ จัด เอาจริงๆจัดโอเคตัวละครใหม่ตอนนี้จะเป็นอาบิราม่านะที่ให้ที่เข้ามาให้แลกซึ่งของอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หลักๆก็แลกอาบิราม่าแหละเดี๋ยวเรามาดู skill กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ บอกกันเลยว่ามันเป็นตัวละครตีบอสที่น่าจะมาเป็นมันเป็นตัวละครเสริมตีบอสเขาเรียกอะไรช่วยตีบอสของทีม ของเซิร์ฟเราในปัจจุบันน่าจะดีที่สุดเพราะว่ามัน บวก damage ค่อนข้างเยอะมา อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับเซิร์ฟนอกนะเพราะว่าเซิร์ฟนอกเขาผมเห็นคุณมาเซสก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วเพราะว่ามันมีตัวอื่นที่มาใช้ดีกว่าแต่ว่าเซิร์ฟเราก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดเพราะว่า มันเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็ตัวละครตีบอสอื่นมันยังไม่มีต้องเข้าใจด้วยนะอย่าแบบพี่เซิร์ฟนอกเขายังไม่เห็นค่อยใช้เลยอะไรมันแล้วแต่ patch พอ patch ถึงจุดนึงมันอาจจะมีการเปลี่ยนอยู่ดีโอเค ชื่ออันนี้มันจะเป็น Abirama Resurrection เนาะเป็นตัวละครสายหงระดับ SSR ความชำนาญเป็นสายทักษะเสริมแกร่งให้กับตัวเอง ทุกรอบ skill ตีปกติ combo สร้างความเสียหายเดี่ยวถ้าติด skill ย่อยก็ดูด fury เป้าหมาย200แต้มแล้วก็เพิ่มทำลายเกราะให้กับเป้าหมาย1ชั้นต่อเนื่อง2รอบเอฟเฟกต์ทำลายเกราะก็คือเพิ่ม damage 8% โคตรดี ต่อไป เดโบล่าพูม่าสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้าในขณะเดียวกันเพิ่มทำลายเกราะใส่เป้าหมาย2ชั้นต่อเนื่อง2รอบก่อนโจมตีถ้าบนตัวเป้าหมายมีทำลายเกราะ skill ครั้งนี้ทำ damage เพิ่มเติมใส่ตัวนั้นเท่ากับ 4% ของ HP สูงสุดของอาวิรามาหลังปลุกตื่นเพิ่ม damage จำนวนมาก และทำ damage เพิ่มเติมเท่ากับเปอร์เซ็นต์ HP และลด Attack ของเป้าหมายโจมตีนี่ ตอนแรกมีอันนี้1อันนี้ตีปกติได้1ใช่ไหม ulti ได้2แล้วก็พัส3ดาวจะเป็นเพิ่ม Attack ต่อไป4ดาว เมื่อเริ่มเปิดสนามมอบทำลายเกราะให้กับศัตรูทุกตัว1ชั้นมาถึงปุ๊บศัตรูทุกตัวจะโดน damage แรงขึ้นเลย 8% โคตรดีนะอันนี้ต่อเนื่อง2รอบฝ่ายศัตรูมีทำลายเกราะหายไปทุก1ชั้นฟื้นฟู HP เท่ากับ ฟื้นฟู HP เท่ากับเปอร์เซ็นต์ HP สูงสุดของอาบิรามาฟื้นฟู 2% หลักๆเลยก็คือเอฟเฟกต์ทำลายเกราะนี่เอง ที่เขาจะเอาไว้ตีบอสซะส่วนใหญ่ เปิดไปถึงปุ๊บเธอแรกติดทำลายเกราะเลย1แล้วถ้าเราได้ ulti เร็วก็อาจจะใช้นี้ก็เพิ่มอีก2ก็เป็น3ละ ถ้าสมมติเธอแรกตีปกติติด skill ย่อยอีกก็เป็น4โคตรดีผมจำไม่ได้ว่ามันติดสูงสุดได้ที่กี่นะ แต่ว่ามันไม่มีเขียนนะว่าสูงสุดได้ที่กี่อัน 5 หรือเปล่าไม่แน่ใจหน้านี้ มาเดี๋ยวเราไปลอง test skill กัน ส่วนเรื่องพวก soul อะไรพวกเนี้ยมันก็คงไม่ต้องมีอะไรมากมาย เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวหลักขนาดนั้นนะ โอ้ดีไซน์ตัวละครมันตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย หรือเพราะมันบินมามันเลยดูตัวใหญ่ โอเค ปรับอันนี้ตี skill ย่อยนะ จะลด fury แล้วก็ def นี่น่าจะหมายถึงไอ้ผลทำลายเกราะนะ เพราะเกมนี้มันไม่มีเขียนว่าเอฟเฟกอะไรเพิ่มเงี้ยมันจะมีเขียนถ้าสมมติโดน damage ลด damage ไอ้ลดอัตราลด damage ลดเกราะมันจะเขียนแค่ def สีแดงอย่างเดียว โอเคมาดู ulti กัน เฮ้ยพูมาปรับเห็นไหมมันจะเขียนเป็น def แดงลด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  ตีนี่ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะตัวเนี้ย ผมก็เดี๋ยวจะปั้นระดับหนึ่งแล้วกันนะเอาแต่ว่าไม่ได้แบบอัดเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็ระดับหนึ่งไว้แบบตีบอสกิล ปั๊บแล้วตอนนี้คิดอยู่ว่าอย่างยูริจิอย่างเงี้ย <laughs> จะปั้นดีไหมเพราะยูริจิเนี่ย ใจจริงก็อยากปั้นทุกตัวแหละ แต่ว่าด้วยงบที่มีจำกัด แล้วเราจะเอาทางด้านของไอเซนสองล่างกับ มุเงสึแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอีเวนต์ใหม่มาอีก ลูเคียกับเบียคุยะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด เป็นสายมังกรกับสายเสือ เดี๋ยวจะมีตัวอีเวนต์มาอีก ก็ต้องปั้นเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันน่าจะค่อนข้างหนักต้องคิดก่อน ยูริจิน่าจะพอข้ามได้ เดี๋ยวค่อยมาปั้นทีหลังอีกทีนึง แต่ว่าอย่างตัว อีเวนต์ที่มามี2ตัวมีเบียคุยะกับลูเคีย ลูเคียไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แต่ว่าเบียคุยะเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันเก่ง แล้วก็เดี๋ยว พอตัวละครอีเวนต์นั้นเนี่ยมาไอเซนผีเสื้อ เอ้ยไอเซนพัดก็น่าจะโดน nerf แต่ว่า nerf ส่วนไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะ เห็นบางคนเขาบอกบางทีก็ nerf attack บางทีก็ nerf ทางด้านของทำให้มัน ulti ได้ไม่ถี่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าส่วนตัวก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค จะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการ ดู PVP แล้วก็ อ่านคอมเมนต์ไปแล้วกันนะ โอเค เอาเดี๋ยวอ่านที่ชนะก็พอนะ เพราะว่า ไอโอไมกูเนี่ยนี่ตีทุกวันจริงๆเว้ย โอเคมาเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นิดนึงอ่ะเนื้อหามีกระจึงหนึ่งพอละที่เหลือเป็นช่วงไร้สาระ มาช่วงพูดคุย กี่คลิปวะเนี่ย เอาเป็นคลิปสุ่ม rune แล้วกันนะ โกงทุกอันแรกเลยโกงทุกตัวบอกเลยเอาจริง rune อ่ะมันก็มีหลายตัวที่โกงแหละ หลายตัวมันก็ไม่ขนาดนั้นนะโอเค rune นี้ใส่ได้ตอนเลเวลไหนล่ะครับเซิร์ฟผมมีแค่สุ่ม ผมไม่แน่ใจนะว่าเลเวลมันต้องเลเวลไหนแต่ว่าขั้นต่ำคือต้องเลเวลต้อง5ดาวนะถึงจะสุ่มถึงจะใส่ได้ ผมยังไม่มีโอกาสได้สุ่ม rune เลยมี5ดาวเนียวตัวเดียวสายฟรีเหนื่อยมากเลยค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะครับผม ผมเพิ่งรู้ว่าผมกับพี่อยู่เซิร์ฟเดียวกันขอบคุณสำหรับความรู้ครับขอบคุณครับผม อันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันยาวจังเลยพี่ครับผมควรเอาอาวุธซาเอลหรือ hahel ดีครับเอาจริงข้ามนะผมว่าข้ามน่าจะดีกว่าเก็บหยกไว้ เติมแค่แพ็คเติบโตเองแล้วก็ไม่ได้เติมอีกเลยครับเลเวล95โอ้คุณเซนจูจังก็มาได้ไกลเหมือนกันนะเติมแค่แพ็คเติบโต เศร้าจุงตอนนี้มีเศษแดง78จะทันมุ่งเยสึ5ดาวไหมน่าจะพอทันอยู่นะ เล่น ROV ให้ดูหน่อยไม่ได้เล่นเลยครับ ROV ผมเลิกไปแบบหลายปีแล้วอะเล่นแค่ไม่กี่เดือนตอนมันเปิดมาแล้วก็ไม่ได้เล่นเลย เก็บเป็นเดือนสุ่มไม่ถึงนาทีจริงครับ สุ่มไม่ถึงนาทีแล้วก็เกยต่างหากล่าสุดแชทผมมีคนถามชีวิตแล้วครับเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรแชทหันษาใช่ไหมแชทก็ ไกลดีอ่ะมันก็ดูแบบดูดีอยู่นะ <laughs> ขอบคุณครับที่ช่วยตอบสายงบน้อยว่ามันจะครบนานกว่าจะครบนานครับเลยอยากได้คุ้มค่าหน่อยโอเคครับผมยินดีพี่ครับสายฟรีเก็บเศษแดงได้เดือนละ35บวกสามารถทำซัน หนุ่มกับมุ่งเอสึ4ดาวได้ทั้ง2ไหมครับถ้าเซิร์ฟผมตัวต่อไปน่าจะเป็น hahel ไม่ก็บาลากันผมลืม ต้องลองคำนวณดูอะ ใช้เศษแดงตัวหนึ่งมันก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะถ้า4ดาว4ดาวถ้าสุ่มมาเสร็จปุ๊บ ประมาณ40 80ประมาณ150เศษจาก2ดาวไป4ดาวน่าจะประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิด40กับ80หรือเปล่าวะประมาณนั้นแหละเอาจริงๆก็ประมาณนั้นจำไม่ได้เหมือนกันส่วนตัวอยากได้นิวมา5ดาวอุนคิโอร่า3-4ดาวแล้วปลุกตื่นเล่นเซิร์ฟ415สบายมากคนเติมน้อยจัดไป ถ้านับตัว damage เดี่ยวที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้เป็นตัวอะไรเหรอครับถ้าตัว damage เดี่ยวที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้เหรอให้เป็น กิมจอคริสต์มาสแล้วกันนะ ในเซิร์ฟเรานะเซิร์ฟเราผมให้เป็นกิมจอคริสต์มาสแล้วกันนะและน่าจะแรงที่สุดละส่วนถ้าตัวต่อไปที่แนะนำก็น่าจะเป็นยูริจิที่จะมาใหม่เนี่ยยูริจิที่มาใหม่อันนั้นก็แรงเหมือนกัน หนึ่งในที่พี่บอกว่าชายหญิงตามจีบผมคือหนึ่งในนั้นที่จีบ <laughs> จริง นะแชทนี่มันจะแบบจีบกันก็มีนะ กิจกรรมครบรอบพี่ปั้นไหมครับถ้าปั้นจะปั้นตัวไหนครับถ้าข้ามซันหนุ่มเอาเบียร์ครบรอบแทนดีไหมผมยังไม่รู้ผมยังไม่ได้อ่าน skill ของพวกมันดีว่าทำอะไรได้แต่เห็นเขาบอกว่าเบียร์มันดีนะเดี๋ยวรอแล้วกันนะ ผมไม่เคยเติมเลยพลัง2,100,000เวล83เยอะไหมครับ FC จากลาวครับเยอะอยู่นะครับคุณเต้ยใช่ไหมเต้ยครับถือว่าเยอะอยู่นะ เวล83พลัง2ล้าน1ก็ถือว่าได้อยู่ถ้าไม่เคยเติมเลย ถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคแต่ว่าผมแนะนำเติมเป็นแพ็คเติบโตก็ดีนะมันจะได้หยกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทำไงดีครับผมติดเกม18บวกมากตอนนี้เติมไว้เป็นหมื่นเกมอะไรวะ18บวกเติมเป็นหมื่นเนี่ย พี่ครับสายฟรีอยู่ง่ายไหมครับเกมนี้พอดีผมดูเมบีดแล้วสนใจสายฟรีอยู่ง่ายไหมถ้าบริหารทรัพยากรดีๆมันก็อยู่ได้นะถ้าเล่นแบบสายฟรีจริงๆอยู่ได้สามารถอยู่ได้แล้วต้องเลือกปั้นตัว ที่แบบ สามารถแบกทีมได้แล้วก็เราต้องแบบไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ย แบบสมมติเห็นเขามีตัวนู้นเราอยากมีเราก็ต้องพยายามเก็บไว้เพราะว่าแต่ละตัวมันจะมีตอนมาตู้ปกติแล้วก็มีตอนตู้ return ก็ต้องอดใจหน่อย พี่ครับควรปลุกอาวุธตัวไหนดีระหว่างมัตสึโมโตะกับเนมฮาโลวีน มัดชายหาดใช่ไหมกับเนมฮาโลวีน ผมว่ามัดชายหาดดีกว่านะดีกว่าเนมฮาโลวีนเนมฮาโลวีนผมยังไม่ได้ปลุกเลยนะตอนนี้แต่มัดชายหาดผมมาปลุกไว้ล้างซีซี พอรู้ไหมครับตู้ซันหนุ่มมาตอนไหนเซิร์ฟไหนล่ะเล่นเซิร์ฟไหนล่ะคุณแอสโทรีใช่ไหม เอสโทรีไม่รู้น่าอ่านถูกอ่านผิด ซันหนุ่มมาตอนไหนแต่ว่านั่นแหละ ถ้าบอกเซิร์ฟไม่ถูกมันก็บอกมันก็ ลง detail ให้ยากนะ มันเพิ่มแค่ Attack ตัวละครตามเปอร์เซ็นต์ที่ปลุกก็แค่นิดหน่อยปลุกขั้น2 7.5% ปลุกขั้น3 10% ขั้น3ปลุกขั้น3ขึ้นมาแค่ 2.5% แรงขึ้นประมาณ 3,000 แหละ เอ้ยมันก็ตอนผมปลุกขั้น2ขั้น1มาขั้น2อ่ะมันก็ขึ้นมาหลายแสนอยู่นะ มันก็ขึ้นมาเยอะพอได้อยู่นะแต่ถ้าจะเอาแบบให้สุดก็นั่นแหละ ลงทุนหน่อย อุน V2 4ดาวพอเล่นได้ไหมครับเล่นได้ครับอุนเนาะแค่4ดาวก็เล่นได้แล้ว ต่อไปเป็นคลิป ผ่านหอ240โอเคโทเซนกับป้าอุโนฮานะทำคนไหนดี4ดาวครับทำป้านะทำป้าอุโนฮานะดีกว่าซื้อข้าวปั้นวันละกี่รอบครับถ้าวันปกตินะ ถ้าวันปกติผมช่วงเนี้ยผมจะถ้าวันปกติแต่ก่อนผมจะซื้อวันละ10เดี๋ยวนี้ผมซื้อแค่วันละ5ซื้อแค่วันละ5แต่ถ้าเป็นช่วงใช้หยกผมก็ซื้อประมาณ16ไม่ซื้อถึง20แล้วนะซื้อแค่16เอาแค่กิจกรรมของมันพอแค่นั้นเลยพี่ครับผมมีโกะไว้2ดาวผมควรทิ้งไว้แค่2ดาวแล้วไปดองเศษแดงรอปั้นสนุ่มที่เซิร์ฟผมจะเข้าอีก2หรือ3เดือนนี่ดี แหละ2 ถึง 3เดือนไว้2ดาวอ่ะ ไว้2ดาวเอาจริงไว้2ดาวมันไม่น่าเล่นนะ แต่ถ้าจะดองรอซันหนุ่มอ่ะก็ได้เพราะว่ามันตำแหน่งคล้ายๆกัน มันก็คือตีพวกตัวสถานะเหมือนกันถ้าเราเป็นสายงบน้อยผมว่าดองอ่ะดีสุดละตัวละครที่เป็นพวกไวท์เซิร์ชพวกอารันคาเอามาจากไหนครับพอดี เพิ่งเล่นมีแต่สุ่มปกติตู้ไวท์เซิร์ชเข้าตอนเลเวล62นะเลเวล62แล้วเราเล่นผ่านในเรื่องหลักจนถึงปัจจุบันของเลเวล62มันจะปลด ตู้ 2.0 ก็คือจะมีสุ่มพวกไวท์เซิร์ชทั้งหมดเลยแล้วก็มีกิมจอมี อุราฮาระปะ เดี๋ยวนะซันหนุ่ม อ๋อมีชิน ตู้ 2.0 มันจะเป็นชินจิกับกิมจอ ส่วนพวกตัว อลันคารอื่นมันต้องรอตามวันเวลาของเซิร์ฟที่จะเข้านะ ผมจะเลิกเล่นแล้วแต่ดูพี่อยู่ตลอดโอเคครับขอบคุณครับผมคิดว่าตีผ่านเลยมาดูสรุปไม่ผ่านโอ้240เมื่อวานมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะเอาจริงอย่างที่ดูอ่ะเป็น20นาทีอ่ะแม่งตีไม่ผ่านเอาดิ คิดเอาอ่ะ ผมเพิ่งกลับมาเล่นควรสุ่มจำกัดเวลาตัวไหนบ้างครับ เล่นเซิร์ฟใหม่สุ่มตัวไหนดีผมเล่นเซิร์ฟใหม่สุ่มตัวไหนดีตัวแรกเลยที่ควรสุ่มก็คือไวอิจิโกะนะแต่ว่าปู่ยามะกับโทชิโร่ก็เอามาเล่นได้เอาแค่2ดาวพอปู่ยามะกับโทชิโร่เอามาเล่นทีมไวอิจิโกะเพราะช่วงแรกๆทีมความเร็วจะได้เปรียบพวกไวอิจิโกะได้เปรียบอยู่แล้วเอาไวอิจิโกะ4ดาวอย่างเงี้ย4-5ดาวเท่าไหวนะ แล้วก็ดองไปยาวๆเลยดองยาวๆจนไปถึงพวกเนลอุนฮอลโลอิจิโกะอะไรประมาณนี้ค่อยปั่นอีกทีหนึ่ง ผมเล่นไม่ได้แต่ชอบดูพี่มากขอบคุณครับผมแล้วก็อันนี้หมดแล้วนะสำหรับคอมเมนต์ ใครมีตัวละครที่แบบว่ารูนแดงครบ6เม็ดแจ่มๆงินโทเซน หรือไม่ก็ มันมีตัวอะไรที่แจ่มๆวะงินโทเซนแล้วก็เป็นทางด้านของ ลุงซันเงสึ ลุงซันเงสึประมาณเนี้ยงินโทเซน ลุงซันเงสึเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะมีหลักๆอยู่แค่ประมาณนี้มั้ง3ตัวเนี้ยถ้าใครมีรูนแดง3ตัวเนี้ยครบ6เม็ด มีแค่1ใน3ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้นะใน ID นะถ้าอยากให้ผมรีวิวก็ส่งมาให้ได้นะครับแล้วก็ทางด้านของพวกตัวละครอื่นๆที่แบบสุด ที่คิดว่าสุดอะ6ดาว7ดาวอย่างเงี้ยบารากัน สตาร์ค บารากันสตาร์คแล้วมีตัวไหนก็ที่น่ารีวิว บารากันสตาร์ค ประมาณนี้แล้วกันนะบารากันกับสตาร์ค แล้วก็พวกฮาริเบลก็ได้นะถ้าแบบ6ดาว7ดาวแบบแจ่มๆอ่ะ จัดมาได้เพราะว่าผมว่าผมอยากทำ ใจจริงผมไม่อยากปั้นไอ้พวกนี้แต่ว่าผมก็นั่นแหละงบเรามีจำกัดก็เลยเดี๋ยวอยากขอดูรีวิวจากการปั้นสุดหน่อยว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะก็ถ้าใครมีสามารถส่งมาได้โอเคมาดูกันต่อ นี่ตีกับใครตีกับคุณจินโอเค นี่ไว้จิโกะตอนนี้ไว้จิโกะเราปั้นมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ อย่างที่ผมบอกเกริ่นไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะทำการทำ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้เป็นทีมสถานะในการไต่หอ ใช้ทีมสถานะในการไต่หอ หอคอยหลักแต่ว่าต้องรอ ถ้าจากคนที่เขาผ่านแล้วนะเขาใช้เป็นรูนขนนก2อันแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่อันเดียวเดี๋ยวรออีกสักอันนึงก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำเป็นการผ่านหอยาวๆแล้วกันนะ ซึ่งมันน่าจะต้องเสียเวลาในการรีรอบอะรีเพื่อให้ศัตรูติด CC เยอะๆ และตอนเนี้ยปัจจุบันผมก็กำลังทำไว้จิโกะให้มันได้แบบมากที่สุด ต้องใช้หินปลุกสีม่วงอะค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนเนี้ยผมมีกล่องเลือก UR กล่องอาวุธ UR อยู่2กล่อง ซึ่งไว้จิโกะผมปลุกแค่ขั้นเดียว ถ้าเราใช้2กล่องเนี่ยสามารถปลุกได้อีกขั้นหนึ่งเลย แต่ว่า เราเก็บไว้ก่อน เพราะว่าผมว่าจะปลุกเป็นทางด้านของซันนุมให้เป็นปลุกขั้น3 ตอนนี้มันไข่2กล่อง ตอนนี้มีกิจกรรมไอ้7วันอันนี้มา มันจะได้อีก1กล่อง แล้วก็เดี๋ยวรายเดือนนี้อีก ที่เติมครบของกิจรายเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะได้อีก1กล่อง ก็เดือนนี้ก็น่าจะได้ครบพอดีของซันหนุ่ม น่าจะเป็นท้ายๆเดือนเลยแหละ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็เติมปกติไป พอช่วงท้ายเดือนถ้ามันแบบไม่ถึงจริงเราค่อยเติมอัดแบบแพ็คพวกเศษแดง พวกหินปลุกอะไรอย่างงี้นะ ประมาณนั้นแหละ แต่ตอนนี้เราก็เติมแบบชิวๆไป แต่ว่าวันไหนบางทีผมก็ไม่ได้เติมเหมือนกัน อย่างอาทิตย์ที่แล้วอ่ะที่เป็นแพ็ครายสัปดาห์ที่เป็นเศษแดงอันทางซ้ายบนสุดประมาณ30กว่าบาทอ่ะ ไม่ได้เติมลืม แบบคิดว่าจะเติมรอกิจกรรมมาสุดแล้วไม่ได้เติม เสียไปประมาณ3เศษแดง ตอนนี้เศษแดงเรามีน่าจะประมาณ600ได้นะ ประมาณ600เศษแดงได้ ก็ถ้าตัว7ดาวตัวหนึ่งจาก2ดาวไป7ดาวมันต้องใช้ประมาณ900กว่าๆนะ ถ้าจะไม่ผิด เพราะฉะนั้นแล้วต้องเก็บให้ได้ก่อน900กว่า เดี๋ยวต้องไปคำนวณอีกทีนึงนะ ผมมีตัวละครที่แบบพอคำนวณได้อยู่ ใช้ประมาณ900กว่า เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเก็บไว้ให้มุงเงสือประมาณ900กว่า ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวต้องไปคำนวณอีกทีนึง เพราะว่ามันต้องคำนวณล่วงหน้า เราต้องใช้ชีวิตแบบมีแบบแผนหน่อย โอเค เดี๋ยวดูคู่ของคินโดกิเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าดาวอัพไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นอ่ะ มันใช้ประมาณกี่เศษแดงนะ เพราะผมมีตัวละครแบบ UR 2 ดาว UR 3 ดาว UR 4 ดาว UR 5 ดาว UR 6 ดาว เรามีครบ เพราะฉะนั้นเรามันสามารถคำนวณได้อยู่ ซึ่งผมก็ไม่เคยจำด้วยนะว่ามันใช้เศษเท่าไหร่ แต่ว่าใช้การคำนวณแบบนี้เอา โอ้ ฝั่งนั้นลูเคียปลุกตื่นเลยไปเฮ้ย มันการ damage 2ขั้นนะฮะ 0 0 2 ตัวเลย ไว้ปาดไป ไว้ damage นี่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามัน เราบวกให้มันค่อนข้างเยอะอยู่ช่วงนี้ มันก็จะตึงๆหน่อย อันนี้เอาจริงๆผมไม่เคยดู ผมไม่เคยมานั่งดูหรอก นอกจากตอนที่เรามาอ่านคลิปแล้วก็อ่านคอมเมนต์เราถึงจะมานั่งดู นอกจากนั้นผมไม่เคยมานั่งดูเลยนะ ผม กดตีเสร็จปุ๊บกดข้ามได้ก็กดข้ามเลย จบ ชนะไม่ชนะก็ช่างมัน ถ้าตีซ้ำคนเดิมไม่ชนะก็เปลี่ยนคน แค่นั้นเลย ปับปับปับ ตี ตี เนมระเบิดก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเนี่ย เห็นมีคลิปบางคนในกลุ่มอะเนมฮาโลวีนตัวเดียว เหลือแค่เนมฮาโลวีนตัวเดียวแม่งเก็บอีกฝั่งหนึ่งได้5ตัว คือแบบว่าทำไมมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะ โอ้3.9 ล้านเบาชิบเป่งโอเคกดข้ามไปเลยแล้วกันนะไปเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้เศษแดงกันว่ามันใช้กี่เศษนะ เดี๋ยวขอเปิดทางด้านของเครื่องคิดเลข แป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมาดูจาก2ดาวก่อน2ดาว UR 2ดาว UR 2ดาวโอเคนี่มีกิมจอ2ดาวต้อง2ไป3ใช้40เศษเดี๋ยวต้องคำนวณก่อนนะ40แล้วก็จาก3ไป4นี่3ไป4ใช้อีก80 80นี่สำหรับคนที่ถามว่ามันใช้เท่าไหร่จาก2ไป4ก็ใช้ประมาณ120เศษใช้ไม่ใช่ประมาณอ่ะใช้120เศษแดงนะก็ดองไว้แล้วกันนะต่อไปจาก4ไป5 4ไป5ใช้อีก150โอเคแล้วก็จาก5ไป6 5นี่ฮอลโลจิโกะ ฮอลโลโกะ5ไป6ใช้240 5ไป6 6ไป7อันนี้360ใช้360ไม่แน่ใจนะเสียงหมาเข้าหรือเปล่าถ้าเข้าขออภัยด้วยนะ โอเคมันใช้ทั้งหมด40 80 150 240 360เดี๋ยวนะ3 4 5 6 7รวมแล้วทั้งหมด870เศษ จาก2ดาวไป7ดาวใช้870เศษไม่น่าจะผิดพลาดนะเพราะว่ากดเครื่องคิดเลขแล้วก็ตามจากที่เราพอมีข้อมูลเลยมันใช้870เศษต่อ1ตัวละครตอนนี้เรามีอยู่600แล้วขาดอีก270เศษเราจะสามารถปั้นมุงเงสึ7ดาวได้แต่ว่าระหว่างทางเราต้องเจอกับเบียคุยะอีเวนต์ต้องเจอกับซุยฟง ซุยฟงมันชื่อร่างอะไรวะ ไม่ใช่ซุยฟงสิโยริจิเราต้องเจอกับเบียคุยะอีเวนต์ก่อนแล้วก็ลูเคียก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะ ปั้นได้ปั้นดีหรือเปล่าแล้วก็ทางด้านของ โยริจิ ไอเซนผีเสื้อไอเซนดักแด้ อิจิโกะพัด อิจิโกะพัดมันน่าจะได้ฟรี2ดาวใช่ไหมแล้วก็ เราต้อง เผลอๆมันไม่ได้ฟรีไม่ได้บางทีต้องใช้30เศษด้วยซ้ำเพราะว่าตัวละครใหม่มาผมว่าลูเคียน่าจะได้ฟรีจากการ login หรืออะไรพวกนี้แต่ว่า ไอเซนกับ อิจิโกะมีสิทธิ์ที่จะต้องเก็บ30เศษเหมือนกับทางด้านของลูเคีย กับอิโนเอะคริสต์มาสปีก่อนนู้นน่ะน่าจะมีโอกาสแบบนั้น2ตัวนี้นะสำหรับตัวอีเวนต์เพราะว่านี้มันโดน nerf ไปแล้วมันอาจจะโดนแบบนั้นส่วนถ้าใครจะเล่นก็น่าจะหาได้ง่ายขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องไปปั้นให้มันสุดอีกระดับหนึ่ง ก็ กี่ตัวเนี่ยหนึ่งเราต้องผ่าน1 2 3 4 5 6โอ้แม่งเป็นตัว <laughs> มันจะพอได้ไงว่า7ดาวฮัลโหล <laughs> ถ้าจะขนาดนั้น เครียด แต่ โอ้อะไรวะ โอเคประมาณนั้นแหละเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงแล้วกันนะก็ กี่นาทีแล้วเนี่ย20นาทีแล้วโอเคประมาณนี้แหละก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม